สวัสดีครับ นี่คือรายการ clubfinday season 2ครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับคลิป clubfinday ในคลิปนี้ครับ เราจะนำเสนอการรวบรวมเรื่องราวของเกมออนไลน์ ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของ clubfinday ในคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบในการแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้สวัสดีครับ